สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หกสี่ นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็หยิบได้ไพ่เฮียโรแพนนะคะ เป็นไพ่เป็นไพ่พระสังฆราชค่ะ ไพ่ที่เขาเรียกว่ามีพระที่คุ้มครองประจำตัวเรานะคะ คือไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีพระคุ้มครองนะคะ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน ถ้าเรียนก็จะมีที่ปรึกษาที่ดี ถ้าทำงานนะคะ ก็จะมีหัวหน้างานที่ดี หรือถ้ามีธุรกิจส่วนตัวนะคะ อาจจะมีคู่ค้าหรือที่ปรึกษาทางธุรกิจที่ดีนะคะ ช่วงนี้ให้เราเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถือโอกาสนะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือเรามาตลอดนะคะ ถ้าไม่สามารถไปได้ก็โทรนะคะ หรือว่าส่งของไปให้นะคะ ผูกมิตรสัมพันธไมตรีไว้ หรือกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถือว่าได้ไพ่ที่ดีนะคะ สัปดาห์นี้อ่ะก็หยิบได้เป็น High Priestess นะคะ ตัวนี้ก็เป็นไพ่ของผู้หญิงที่มีเสน่ห์ มีความสวย มีความลึกลับอ่อนไหว เป็นไพ่ของความเซนซิทีฟนะคะ อ่า คุณผู้หญิงในสัปดาห์นี้นะ ก็จะมี อ่า คนเข้ามาหามากหน้าหลายตาเลยทีเดียว เนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีแต่คนอยากเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ อ่า คุณผู้ชายก็เหมือนกันจะได้พบเจอหญิงสาวสวยนะคะ ที่คุณเจอแล้วจะรู้สึกว่าหลงเสน่ห์ของเธอนะคะ สัปดาห์นี้มีไพ่ดาบด้วยนะคะ เป็นช่วงที่กลุ้มอกกลุ้มใจแน่นอนเลย มีภาวะที่ให้เครียดนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพของเราเองด้วยนะคะ ระวังพวกไมเกรนอะไรต่างๆนะ เพราะว่ามัน มันเครียดนะคะ แล้วก็มันส่งผลทางด้านสุขภาพนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนในรอบสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ